คุณลักษณะอัลอาลีมพระนามที่ 19 หมายถึงผู้ทรงรอบรู้อย่างหมดสิ้น รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รอบรู้อย่างสมบูรณ์ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต และด้วยคุณลักษณะที่พระองค์รอบรู้อย่างหมดสิ้นนี้เองมันทำให้พระองค์มีฮิกมะห์นั่นก็คือคุณลักษณะอัลฮะกีมพระนามที่ 46 มันมาจากคำว่าฮิกมะห์ฮิกมะห์คือการวางสิ่งหนึ่งไว้ถูกที่ถูกเวลาของมันนั่นคือฮิกมะห์การทำสิ่งหนึ่งโดยมีเหตุผลที่ดีเบื้องหลังยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยแม่พาลูกไปฉีดวัคซีนเนี่ยภาพภายนอกเนี่ยอยู่ดีๆก็พาลูกไปให้หมอเอาเข็มแทงแต่ว่าแม่เนี่ยมีความรู้ใช่ไหมล่ะทำให้แม่มีฮิกมะห์มีเหตุผลที่ดีเบื้องหลังที่จะรู้ว่าการพาไปฉีดวัคซีนนั้นนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและเมื่อเราเอาคุณลักษณะอัลอาลีมและคุณลักษณะอัลฮะกีมเนี่ยมาพิจารณารวมด้วยการที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้เมตตาการที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้มีความสามารถมันจะไม่มีความขัดแย้งกันเลยกับการที่ความทุกข์ความชั่วอะไรต่อมีอะไรปรากฏอยู่บนโลกนี้เพราะทำไมอ่ะก็อัลลอฮ์ย่อมรู้ดีที่สุดไงดังนั้นทุกๆความทุกข์ที่เราเห็นที่ปรากฏอยู่บนโลกนี้มีความดีมีฮิกมะห์อยู่เบื้องหลังมีเหตุผลที่ดีอยู่เบื้องหลังเสมอ